ตื่นมาสวยเลยค่ะ มีนมดูมากเลยค่ะ เป็นสาวแล้วค่ะ สวัสดีค่ะพลอยค่ะ ในนาม ไอ ดี สะพานลอยนะคะ วันนี้พลอยก็ทำน้องหน้าอกครบ สอง อาทิตย์แล้วนะคะ วันนี้ก็มา follow up กับคุณหมอ แล้วก็ฉายแสงลดบวมนะคะ เห็นได้ว่าดูมากดูมากเลยค่ะ เป็นสาวแล้วค่ะ ที่พลอยตัดสินใจมาทำหน้าอกที่โรงพยาบาลเอเชียนะคะ เป็นคนที่ไม่มีหน้าอกเลย ทำงานแบบด้านในวงการอย่างนี้นะคะ เราก็ต้องแต่งตัวอะไรนิดนึงเนาะ ตัดสินใจทำหน้าอกแล้วเนี่ยก็มีความมั่นใจมากขึ้นเลยขอบคุณโรงพยาบาลเอเชียด้วยค่ะที่พลอยตัดสินใจมาทำที่นี่นะคะ เพราะว่าอันหนึ่งเลยมีพี่สาวทำค่ะ พอเข้ามาก็คือพี่ๆดูแลดีมาก จนถึงตอนนี้นะคะ สองอาทิตย์โทรหาทุกวันเลยค่ะ โรงพยาบาลเอเชียว่าเป็นยังไงบ้างเฮ้ยที่ไหนดูแลดีเท่าที่นี่แล้วค่ะ หลังจากทำบอกว่าไม่เจ็บก็ไม่ได้เนาะ มันก็เจ็บแต่ว่ายังทนไหวอยู่ค่ะ ปวดลงปวดหลังไม่มีเลย ที่โรงพยาบาลนะคะ คอยให้คำปรึกษาว่าก่อนที่เราจะทำหน้าอกเนี่ย เราควรต้องดูแลตัวเองยังไง พอหลังจากทำพลอยก็ไม่ช้ำเลยค่ะ
A few moments later.
กลับมาแล้วค่ะ หลังจากที่พลอยไปฉายแสงลดบวมมานะคะ รู้ไหมคะว่าการฉายแสงลดบวมเนี่ยช่วยอะไรบ้าง ช่วยลดอาการอักเสบ ช่วยกระตุ้นคอลลาเจน ลดอาการเกิดผังผืดค่ะ บอกเลยว่าสุดปังมากคุณพี่ สามารถฉายแสงลดบวมได้แบบทุกอาทิตย์เลย น้องนมจะได้หายไวๆนะคะ คือมีนวัตกรรมใหม่ขนาดนี้คือไม่ทำไม่ได้แล้วพออยากให้โรงพยาบาลเอเชียเป็นหนึ่งทางเลือกให้เพื่อนๆนะคะ ลองตัดสินใจดูนะคะ เพราะว่าโรงพยาบาลที่นี่คือได้มาตรฐานระดับโลก แน่นอนว่าปลอดภัยค่ะ สวยปลอดภัยความมั่นใจเอเชียค่ะ